สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้ก็อยู่กันเหมือนเดิม <laughs> นะครับ ในวันที่ต้อง work from home ใช่ไหมหลายๆคนนะครับ คือผมอยากคุยเรื่องประเด็นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเงินบ้าง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือไม่ชอบนะนะครับ คือเรื่องรีวิวหนังสือผมก็มีนะครับ เรื่องของอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับกับกับการเงินเลยก็มีนะครับ แต่ว่าด้วยตัวผมเองอยากจะจะคุยอยากจะเล่าหรือว่าแบบว่ามีเรื่องอยากแชร์อย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆอยากดูหรือเปล่านะครับ แต่ขอคลิปนี้เป็นหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับที่ที่อยากมาเล่าให้ฟัง วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะเล่าคือเรื่องของการก้าวขาออกจาก comfort zone นะครับเป็นเรื่องใหญ่ด้วยเนาะนะครับเรื่องของ comfort zone comfort zone นะครับหรือว่าคำว่า comfort มันคือคำว่าเราสบายเราอยู่กับมันแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมหมายถึงว่าเราอยู่กับมันแล้วเราสบายใจเราอิ่มเอมเราอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นพื้นที่ของเราล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานเราก็จะทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าแบบหลายๆเรื่องเนาะในในความคิดของเรา mindset ของเราเนี่ยนะครับเราจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจนะครับมันไม่ผิดมันไม่ผิดแต่บางทีนะครับมันจะมีคำหนึ่งที่จริงๆคุณครูของผมเนี่ยเขาสอนไว้ว่าคือเราตัดสินด้วยตัดสินชีวิตนะครับด้วยคำว่าชอบหรือไม่ชอบไม่ได้นะครับคนเราต้องตัดสินใจในสิ่งที่มันควรทำ นะครับมันจำเป็นต้องทำ ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบนะครับบางทีเนี่ยสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบหรือคือเราชอบทำในสิ่งที่เราชอบอะนะครับอะไรที่ไม่ชอบเราไม่ทำแต่มันต้องกลับมามองนะครับว่าแล้วมันตอบโจทย์เป้าหมายเราหรือเปล่านะครับมันเลยเกิดภาพของ comfort zone ขึ้นมานะครับว่าคนหลายคนติดอยู่ในช่วงของแบบเขาเรียกว่าเสพสุขแล้วมันติดนะครับมันอยู่ในช่วงเวลาที่เราอยู่แบบนี้ก็ได้นะครับมันมันทำให้ mindset ของเรามันเปลี่ยนไปนะครับต้องบอกว่าความคิดของพวกเราเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมีมีความสำคัญมากนะความคิดของเรามันมีตัวตนครับถ้าเราคิดแบบไหนเราได้แบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับคือต้องต้องเล่าว่าผมมารู้จักคำว่า comfort zone เนี่ยตอนที่ ต้องย้อนกลับไปตอนที่เรียนเลยนะครับ ประถมมัธยมผมอยู่โรงเรียนไทยมาตลอดนะครับโรงเรียนไทยคือเรียนภาษาไทยมาตลอดไม่ได้เป็นแบบ bilingual สองภาษาไม่ใช่เป็น อี พี English Program นะครับเรียนภาษาไทยมาตลอดจนวันหนึ่งเนี่ยผมจะเข้ามหาวิทยาลัยปริญญาตรีแล้วมันต้องตัดสินใจครับว่าเราจะเข้าแบบธรรมดาภาษาไทยหรือเราจะเข้าแบบอินเตอร์ดีนะครับมันเป็นจุดแรกมันเป็นเป็นเป็นเรียกว่าช่วงเวลาแรกเลยครับที่ผมรู้จัก comfort zone ว่าเฮ้ยถ้าถ้าเราชอบเราทำในสิ่งที่เราโอเคเราชอบอ่ะผมก็จะเลือกเรียนไทยแต่ผม challenge ตัวเองครับ challenge ตัวเองโดยการที่เราจะไปอยู่ในอินเตอร์ ที่เรียนภาษาอังกฤษไปเลยนะครับมันยากแหละแล้วมันก็รู้สึกไม่ชอบแหละแล้วมันก็รู้สึกไม่ถูกใจแหละแต่ทำไมมันถึงตัดสินใจเป็นแบบนั้นนะครับคนเราจะตัดสินใจทำอะไรนะครับหรือการจะออกจาก comfort zone สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของ เป้าหมายนะครับหรือ goal นะครับว่าเราอยากจะไปไหนเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะทำอะไรคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเขาจะไปเขาจะหาทุกวิถีทางเพื่อทำให้สำเร็จแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตไม่มีเป้าหมายในการทำงานไม่มีเป้าหมายในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เลยครับคือความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าเราไม่มีไม่มีหนทางไม่มีเป้าหมายก่อนเอาที่ไม่มีเป้าหมายก่อนวันนี้ขับรถออกจากบ้านถ้าไม่มีเป้าหมายจะไปไหนนะครับมันไม่มีทิศทางแต่ถ้าเราบอกวันนี้เราจะไปเชียงใหม่เราจะมุ่งหน้าไปเชียงใหม่ส่วนวิธีการเดี๋ยวเราจัดการเองจะไปทางไหนอะจะไปทางรถไปทางเรือจะไปทางอะไรก็แล้วแต่เรือเรือไปเชียงใหม่ไม่ได้ใช่ป่ะนะครับแต่ มันอาจจะเป็นหนึ่งเส้นทางที่เราไปใช่ป่ะเพราะเราไม่รู้ไงว่าเรือไปเชียงใหม่ไม่ได้ รถไปได้แต่มันช้าเครื่องบินไปได้แต่มันแพงมันมีมันมีเงื่อนไขมันมีปัญหามันมีอะไรให้เราตามแก้แต่เราไม่สนใจครับว่าเส้นทางนั้นวิธีการนั้นจะเป็นยังไงเราสนใจแค่ว่าฉันต้องไปให้ถึงเชียงใหม่นะครับแต่ถ้าคนไม่รู้เลยว่าต้องไปเชียงใหม่ไม่ไม่ได้ถูกกำหนดตัวเรื่องของเป้าหมายขึ้นมาอันนี้เรื่องใหญ่ครับมันไม่มีทางไปถึงเชียงใหม่ถ้าคุณไม่เคยคิด เขาบอกว่าคนเรานะครับไม่มีใครไปคือไม่มีใครทำความสำเร็จแต่ได้ไปไกลกว่าความคิดของเราถ้าวันนี้เราไม่เคยคิดเลยครับว่าเราจะทำแบบนี้เราจะเป็นแบบนั้นไม่มีวันนะครับเขาบอกว่าคนจนไม่ได้จนเพราะว่าเกิดมาเป็นแต่เขาจนที่ความคิดเพราะเขาไม่เคยคิดที่จะเป็นคนรวยนะครับคำพูดมันดูสวยหรูนะนะครับแต่คนจนจนที่ความคิด นะครับเพราะเขาไม่เคยคิดเขาอยากจะรวยเพราะเขาจะพูดคำว่า ไม่กล้าเอาตัวเองไปเทียบกับคนรวยหรอกไม่กล้าเปรียบเทียบว่าไม่กล้าเอาตัวเองไปสวมรอยคนรวยหรอกเพราะว่ามันไม่มีโอกาสก็เพราะเขาคิดอย่างนี้ครับเพราะความคิดมีตัวตนไงเขาเขาคิดอย่างนี้ปุ๊บเขาไม่มีวันสำเร็จแน่นอนนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เขาคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะรวย เป้าหมายมีแล้วนะเป้าหมายคืออยากจะรวยแล้วทำยังไงถึงจะรวยอะนะครับทำยังไงถึงจะรวยคำคำตอบต่อมามันคือการก้าวออกจาก comfort zone นั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบทั้งนั้นเลยครับ ตื่นเช้าสิตื่นเช้าจะได้มีเวลาในยี่สิบสี่ชั่วโมงมากยิ่งขึ้นคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันครับคำว่าไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริงคำว่าไม่มีเวลาเป็นแค่ข้ออ้างเป็นแค่ข้อแบบข้อที่เราทำให้ตัวเองสบายใจว่าฉันไม่มีเวลาคนเรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่เราจัดสรรเวลายังไงถ้าเราตื่นเช้าขึ้นเราจะมีเวลาในวันมากขึ้นตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกนะครับมันจะมีเวลามากขึ้นมีเวลาไปทำอะไรอ่ะ อย่าบอกว่าไม่มีเวลาถ้าวันนี้ยังมีเวลาไปนั่งดูซีรีส์อย่าบอกว่าไม่มีเวลาถ้าวันนี้ยังนั่งเล่นเกมได้มีเวลาแต่แค่ไม่จัดสรรมัน เพราะอะไรอ่ะก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบไงฉันต้องจัดสรรเวลาไปอ่านหนังสือฉันต้องจัดสรรเวลามาฟังพอดแคสต์ฉันต้องจัดสรรเวลาไปทำงานให้มากขึ้นฉันต้องจัดสรรเวลาไปหางานที่สอง สาม สี่ อย่าบอกว่าไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นอย่างแรกครับ อย่าโกหกความต้องการของตัวเอง ถ้าอยากประสบความสำเร็จอยากออกจาก comfort zone ได้ comfort zone มันมันมีอยู่ทุกคนแล้วครับ แต่เราต้องต้องยอมรับอ่ะ เราต้องยอมรับสิ่งที่เราอยากได้ ยอมรับในสิ่งที่เราอยากเป็น ซื่อสัตย์ครับ ผมจะใช้คำว่าเราต้องซื่อสัตย์กับเป้าหมาย ซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเราเอง เราต้องหมั่นคุยกับตัวเราเองบ่อยๆว่า ฉันต้องเป็น ฉันต้องทำให้ได้ แล้วสิ่งนี้จะเป็นตัวที่ผลักดันนะครับ เป็นไฟผลักดันเราให้ออกมา หลายคนจะเกิดภาวะ burnout นะครับ burnout คือทำไปเรื่อยๆ จนแบบถ่านมันหมดไฟมันหมด ไฟมันหมดปุ๊บแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ทำไปวันๆไม่เห็นมีประโยชน์ไม่เห็นมีคุณค่าเลย เราก็ทำไปวันๆสิ่งนี้น่ากลัวมากนะครับ burnout แล้วมันจะทำให้เราค่อยๆจิตตกและซึมเศร้าตามไปเอง แล้วเราจะค่อยๆลดความสามารถในตัวเราเองลงไปด้วยนะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เก่งมากเลยครับ แต่อยู่ในพื้นที่ที่มันไม่มีเวทีให้เราแสดงออก อยู่ในพื้นที่ที่แค่ยกมือก็ผิดแล้ว อยู่ในพื้นที่ที่ไม่รู้จะทำอะไร มันจบแล้วครับ ความสามารถของเราจะถูกใช้น้อยลง อะไรก็ตามนะครับ เมื่อใช้น้อยลง มันจัดสรรไว้แล้วครับว่ามันจะด้อยลงไปนะครับ เราคิดน้อยลงสมองจะฝ่อ เราพูดน้อยลงการพูดเราจะห่วยนะครับ เราฟังน้อยลงหูเราจะปิด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องต้องโฟกัสมากๆ คือ มันจำเป็นต้องต้องมีแรงผลักดันจากภายใน เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะออกจาก comfort zone คือเป้าหมาย อย่างที่สองคืออย่าตัดสินชีวิตด้วยคำว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ถ้าเราทำได้สองอย่างนี้ผมเชื่อเลยว่าพวกเราเนี่ยก้าวขาออกจาก comfort zone ได้เลย กับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่กลัวเรื่องของ comfort zone คือ ความกลัวไงครับ <laughs> เพราะเรากลัวไอ้เรื่องของความกลัวนี่แหละ มันเลยทำให้เราก้าวขาออกจาก comfort zone ไม่ได้ comfort zone มันคือสิ่งที่เรารู้สึกมันสบายใจมัน safe ไง แต่เมื่อไหร่ก้าวออกไปมันมันรู้สึกไม่สบายใจอ่ะ มันรู้สึกว่ามันกลัว มันกลัวความผิดหวัง มันกลัวความผิดพลาด ผมต้องถามอย่างนี้ครับ ถ้าเรากลัวความผิดหวัง ถ้าเรากลัวความผิดพลาด มันจะมีโอกาสนั้นที่จะโตไหม ถ้าเราอยู่ในที่ที่เดิม เราทำแบบเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิมมากี่ปีแล้วครับ ใช้ชีวิตเดิมๆทำแบบเดิม แล้วมันประสบความสำเร็จไหมอะ ถ้ามันประสบความสำเร็จแปลว่าอาจจะยังอยู่ในจุดที่ถูก แต่ถ้าวันนี้เราทำใช้ชีวิตเหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จต้องคิดแล้วนะ อีกนานแค่ไหนล่ะ จะประสบความสำเร็จ มันมีโอกาสไหมที่เราจะประสบความสำเร็จ ถ้ามันไม่มีอ่ะ แล้วอยู่ไปทำไมอ่ะ อยู่ไปวันๆจริงๆใช่ไหม คือเราต้องกลับมาย้อนคิดครับ หลายคนไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยว่าอยู่ไปเราได้อะไรทำไปเราได้อะไร นี่ไม่ได้ไม่ได้recruit ออกจากงานนะครับ ไม่ต้องออกนะ แต่ผมแค่บอกว่า comfort zone ในแต่ละเรื่องมันมีหมดแหละ บางคนไม่กล้าแสดงออก งั้นไม่กล้าแสดงออกแล้วเราวันนี้ต้องถามตัวเองครับ แล้วเราเราเราหลุดกับโอกาสที่เราจะได้รับไปกี่ครั้งแล้ว โอกาสที่เราจะเป็นเอ่ออะไรก็ตามที่เราอยากเป็น วันนี้ comfort zone ของเราคือการไม่ไปคุยกับคนแปลกหน้า ถ้างานเราไม่คุยกับคนแปลกหน้า ถ้าเราคุยได้ล่ะ คิดกลับกันถ้าเราคุยได้ล่ะ งานเราเงินเรามันจะมากขึ้นไหม บางคนบอกว่าอยู่ใน comfort zone คือทำงานที่เดิมไม่มองหางานที่สองเลย แล้วอยู่ที่เดิมมันตอบโจทย์ชีวิตที่ต้องการไหมเอาแบบซื่อสัตย์นะเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆเราซื่อสัตย์นะมันตอบโจทย์หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ข้ออ้างว่าอยู่เท่านี้ก็ได้ ถ้าความต้องการจริงๆคืออยากให้คุณพ่อคุณแม่อยากให้ตัวเองมีความสุขมีเงินใช้อยากเดินเข้าไปร้านอาหารสั่งได้ทุกเมนูที่เราต้องการโดยที่ไม่ต้องดูราคาหรืออยากจะไปช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วหยิบจิ้มจิ้มจิ้มแล้วซื้อกลับมาได้ถ้าเรายอมรับอะครับแล้วเราตั้งเป้าหมายจริงๆอะ มันไม่มีหรอกที่เราจะพูดว่าอยู่ในที่ที่เดิมหรือทำทำแบบเดิมแล้วมันตอบโจทย์ถ้ามันไม่ใช่มันต้องเปลี่ยนแปลงคนเราเกลียดการเปลี่ยนแปลงครับเพราะเปลี่ยนแปลงมันเจ็บเสมอ เปลี่ยนแปลงแล้วมันฝืนตัวเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ที่ผมพูดมาตลอดตรงนี้คือว่าเอ้ยมันสำคัญนะถ้าเราอยากจะก้าวออกจริงๆเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการครับคำพูดของครูอีกคนอีกอีกอีกคำพูดหนึ่งคือว่าเราไม่เคยได้เราจะไม่มีวันนะครับได้ในสิ่งที่เราแค่ต้องการมันเช่นผมบอกผมต้องการเงินล้านหนึ่งไม่ได้หรอกครับเพราะคำว่าต้องการมันยังไม่มีไม่มี power ไม่มี impact มากพอแต่สิ่งที่เราต้องการมันจริงๆเราจะได้มัน ผมต้องการมันจริงๆครับล้านนี้ผมต้องการมันจริงๆต้องการทำให้ครอบครัวเราสบายผมต้องการทำอย่างนี้ผมจะ เฟ้นหาแต่วิธีครับแล้วผมจะไม่มีข้ออ้างกับการหาล้านนี้ครับเนี่ยผมต้องต้องตั้งปณิธานอย่างนี้ต้องมีจุดยุดหมายในการเส้นทางเดินนี้เข้าไปถ้าเรามีปุ๊บเราจะหาทุกหนทางทุกวิธีการในการมุ่งไปหาล้านแรกนี้เพราะมันจำเป็นจริงๆมันต้องการจริงๆนะครับก็เออเรียกได้ว่า มันเป็นจุดที่ผมเคยเบรกมาหลายจุดแล้วอะนะครับตอนเข้าไปเรียนอินเตอร์ก็รอบหนึ่งตอนที่ผมต้องขึ้นเวทีนะครับในฐานะของรองประธานเชียร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์พูดต่อหน้าเด็ก สองพัน คน นะครับทั้งๆที่ผมเป็นคนขี้อายมากบางคนบอกว่าพูดเก่งขนาดนี้ขี้อายเหรอจริงจริงครับผมเป็นคนขี้อายมากๆแต่พอถึงจุดหนึ่งผมรู้สึกว่าภาวะความเป็นผู้นำมันต้องเกิดแล้วการพูดมันต้องขึ้นไปพูดอ่ะมันต้องเป็นผมอ่ะถ้าวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดต่อหน้าเด็ก สองพัน คนผมจะเบรกไปอีกหนึ่งจุด ไม่ชอบเลยครับผมไม่ชอบการที่เป็นสปอตไลท์คือทุกคนมองมาที่จุดจุดเดียวการที่เราต้องพูดอะไรที่มันแบบทุกคนต้องมาฟังเราอ่ะไม่ชอบครับแต่พอเราลองทำดูเอ้าเออมันมันมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างทำให้ผมกลายเปลี่ยนเป็นคนที่กล้ามากๆกล้าโดยที่ไม่ได้มีความกลัวในเรื่องของการแบบมาพูดหน้าห้องหน้าชั้นหรือพูดการเสนอความคิดเห็นมันไม่มี กล้าเรื่องอื่นๆอีก comfort zone หลายๆอันคือเรากล้าที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอในธุรกิจที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นทำในอาชีพที่มากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งตอนทำ YouTube ถ้าใครใครได้ดูวันแรกผมจะคลิปแรกที่ทำคือจิตตะ แอปพลิเคชันจิตตะเป็นคลิปที่มีแต่ภาพมีแต่เสียงไม่มีหน้า เพราะผมยังไม่ break comfort zone ของผมครับ ผมยังบอกอยู่ว่าเฮ้ยอายจังเลยทำไมมันแบบต้องมาพูดแล้วต้องแบบพูดใส่หน้ากล้องแล้วมีมีมีคนมาดูแบบนี้นะครับแบบที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ผมคิดนานมากคิดเยอะจริงๆเป็นเป็นเดือนนะครับเพราะว่าผมเปิดช่องเปิดเพจเนี่ยตั้งแต่สิ้นธันวาแต่ผมมาเริ่มทำคลิปเนี่ยก็ประมาณกุมภาละมันคิดเป็นเดือนนะครับว่าจะเปิดหน้าไม่เปิดหน้าสุดท้ายไม่กล้าครับ เพราะมันไม่กล้ามันเกิดความกลัวว่าแบบเอ้ยมันพูดมันจะดีไหมมันจะโอเคหรือเปล่ามันเลยกลัวแต่เมื่อเรามองถึงเป้าหมายครับเอ้ยคุณทำ YouTube เพื่ออะไรนะครับถ้าคุณทำ YouTube แล้วคุณอยากดังคุณอยากมีรายได้จาก YouTube คุณต้องเปิดหน้าเพื่อให้คุณจดจำคนจดจำหน้าเราได้เอาแล้วอย่างนั้นถ้าเกิดวันนี้เราพูดแต่เสียงแล้วไม่มีหน้ามันจะจดจำได้ไหม นะครับผมก็แค่คิดแค่นั้นอ๋อรู้แล้วเข้าใจละถามถามตัวเองครับคุยกับตัวเองว่าเป้าหมายของเราคือการทำให้คนรู้จักเพื่อที่ช่องได้มี subscribe ช่องจะได้มีคนติดตามช่องจะได้มีรายได้เอางั้นแปลว่าเราต้องเป็นตัวตนสิเราต้องเอาหน้าตัวเองมาโผล่สิคนจะได้จดจำเราได้เราต้องสร้างตัวตนโดยการใส่เสื้อสีน้ำเงินเสื้อเชิ้ตที่ทุกคนจำได้ในช่วงก่อนสามร้อยคลิปต่อกันเนี่ยทุกคนจะจำได้เพราะนั้นผมเบรกทุกอย่างเลยครับเปิดหน้าออกมาอยากให้คนรู้จักอยากให้คนจดจำทำไงดีอ๋อคนต้อง search จาก Google คนต้องรู้จักกองทุนรวมจะ search Google งั้นผมจะทำแล้วผมทำคลิปสามร้อยวันสามร้อยคลิปต่อเนื่อง ตามเป้าหมายที่ผมต้องการไงแล้วพอทำครบสามร้อยปุ๊บมันครบแบบ ครบจุดที่ทำให้มันมีผู้ติดตามเข้ามาเยอะแล้วก็เปิดรับรายได้ได้จริงๆจนมาถึงวันนี้มีผู้ติดตามแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นคนมันเกินกว่าที่ผมคิดไปเยอะครับพูดจริงๆแต่มันได้ดีเพราะเรากล้าเราออกจาก comfort zone ที่เราเคยมีถ้าวันนั้นผมยังกลัวยังปิดหน้าอยู่ผมไม่รู้เลยครับวันนี้ผมจะมี subscribe เท่าไหร่จะมีคนมานั่งฟังผมพูดอยู่อย่างนี้หรือเปล่าแต่วันนี้เพราะเพราะเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะครับก็เป็นหนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่ง mindset สำคัญสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับผมอยากจะแชร์ไอเดียตรงนี้อยากจะแชร์ความคิดเห็นตรงนี้นะครับก็ใครชอบไม่ชอบบอกกันหน่อยนะก็จริงๆบางคนบอกว่าอยากให้ทำเป็นพอดแคสต์ก็ลองดูไหมนะครับลองทำอันนี้แบบไม่มีไม่มีหน้าไหมลองทำเป็นเสียงอย่างเดียวแล้วจะได้เห็นเป็นแบบพอดแคสต์ไหมอยากจะลองอยากจะรู้ครับผมยังไม่แน่ใจเลยว่าพอดแคสต์ที่ผมจะทำเนี่ยอยากให้เป็นเรื่องอะไรถ้าเป็นแบบนี้ชอบหรือเปล่าเรื่องของ mindset ความสำเร็จต่างๆหรือว่าเรื่องของแนวคิดการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยชอบไหมนะครับหรือว่าอยากให้เป็นพอดแคสต์การเงินแต่พอดแคสต์การเงินอยากฟังเรื่องอะไรช่วยแชร์ผมหน่อยนะครับว่าแบบคลิปแบบนี้นะครับเรื่องของ mindset เรื่องของความสำเร็จอย่างเงี้ยชอบไหมกับอีกเรื่องนึงคือพอดแคสต์ทำอะไรดีนะครับจะได้มีไอเดียในการทำพอดแคสต์ให้เพื่อนๆฟังนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะผมไม่รู้ชื่นชอบหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกผมอยากเล่านะครับก็ไว้ติดตามกันนะครับคงมีอีกเรื่อยๆเพราะผมอยากเล่าอะนะครับเหตุผลเดียวเลยอยากเล่านะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ